สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับน้องเติร์ดนะครับผม
สวัสดีครับ
นะวันนี้มาถ่ายรูปกัน
มาถ่ายรูปครับธีมเอ่อ
ธีม นักแบดนักแบด
สนามแบดครับ
<laughs> ไปไปดูกันครับผม เย่ เอาแค่ท่าโพสก็พอ
ได้ครับ
ลองแบบไม่ต้องสนใจกล้องก็ได้ เอาเอาเหมือนเรากำลัง จะเล่นอ่ะหนึ่งสองสาม เฮ้ยก็เท่อยู่นะ เออเออตั้งท่าไว้ก่อนก็ได้ หนึ่งสองสาม ให้ดูก่อน อะไรอย่างงี้ไหม
อ่าได้ โอเค
หรือว่าลองสลับเป็น portrait ง่ายๆกับกับอันนี้ก่อนก็ได้
ได้ได้
ค่อยๆไปเอออย่างนั้น สวยหนึ่งสองสาม อีกทีนะ สวยหนึ่งสองสาม ดีเลยดีเลย มาอันนี้ก็นั่งแล้วก็เล่นกับเส้นพื้นสนามเอาดีกว่าหนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่ง หนึ่งสองสาม อย่างนั้นขอไม้เข้ามาใกล้นิดนึงโอเคหนึ่งสองสาม อุ้ยแป๊บนึง ดีละขอขอครึ่งตัวครึ่งตัว มา หนึ่งสองสาม เออเราเอาหน้าหน้าแบบเกือบเกือบชิดตาข่ายได้ไหม
ได้ได้ นั่งนะ
ใช่นั่งก็ได้ อย่างนั้นเออโอ้ยเท่เท่ เออเอออย่างนั้นอย่างนั้นเท่ดีหนึ่งสองสาม สวยสวยดีเลยครับ ขอแนวนอนรูปหนึ่งเนยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเผลอเผลอเท่เท่มาก กินด้วยก็ได้กินด้วยก็ได้ยังไม่ได้เปิด
ได้เลย
เออ โพคาริสวิตมันดู
ผมเคยต้องถ่ายโปรโมทเขา
อ๋อเหรอจะจะจะไม่ติดแบรนด์อะไรใช่ไหมไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับ
โอเค โอเคเออเออ feel พักเหนื่อย feel พักเหนื่อย ดีแค่ขวดน้ำอ่ะไปลงแบบขั้นขั้นนิดนึง แค่มือเออฮะ เออเท่ดิ ชอบระยะไหนมากกว่ากัน
เออใกล้ๆดีกว่า
ใกล้ๆดีกว่าโอเค ถ้างั้นอยู่หลังนี้ได้ไหมเออเออ ได้ประมาณประมาณ หนึ่งสองสาม ดีอีกทีนะอีกทีนะ หนึ่งสองสาม เออ โอเค
ยังไงนะ
เอาบังบังหน้าเฉยครับใกล้ๆหน้า อย่างนั้น แป๊บนึงนะรอคนเดินครับ หนึ่งสองสาม ขอลูกวางบนไม้แล้วเติร์ดก็ยื่นออกมาใช่ใช่ เอาขอ ทางนี้นึง <coughs> โอเคทางนี้นะ อ่ายื่นมาเดี๋ยวโฟกัสลูก รูปหนึ่งหนึ่งสองสาม ขอแป๊บนึงนะ โอเค เท่ดีเผื่อเอาไปประกอบไปขั้น
นี่นะแบบมันถือลูกอ่ะแล้วก็ insert แค่มือ
อ่าใช่ใช่
แบบ
เมื่อกี้อินเสิร์ตไม้ไปละ
เบา
เผื่อไว้เอ้ยเท่เท่หนึ่งสองสาม เออ อันหนึ่งอันหนึ่ง โอเคหนึ่งอ่าได้ไหม เฮ้ยเลนส์มุมกว้างก็เท่ดี แต่ว่าขอ ใช่ ลองดูสิ ขออนุญาตนะ หนึ่ง สองสามเฮ้ย ถ้าต้องต้องเออต้องหัวขึ้นมานิดนึงหนึ่งใช่ใช่ใช่ หนึ่งสองสามหรือว่าหรือว่าเอามือแบบ
ๆนี่ไหม
ทำหนึ่งพี่ขอจากฝั่งนี้น่าจะเข้าท่ากว่า โอเคหนึ่งสองสาม สวย ได้ ฮึบลอง ขอ เชื่อมยุดหนึ่งสองสาม ลองยื่นไม้มาข้างล่างไหมแบบยื่นไม้มาหากล้องอ่ะใช่ เออท้าทาย ขอขยับโอเค หนึ่งสองสาม เฮ้ยเท่ โอเค มันเลนกว้างขึ้นแล้วมันน่าจะดีขึ้น อ่าแป๊บนะเฮ้ยเท่เท่ ยากนะ
ใช่
โอเคหนึ่ง สองสามเออ มุมกว้างแล้วดูมีอะไรขึ้นนะ ถ้าขอแบบ ตาข่ายตาข่ายเราอยู่ข้างหลังก็ได้ แล้วก็มาเกาะอย่างนี้ป่ะเกาะแบบ อะไรเงี้ยลองดูลองดู เออแต่ว่ามันจะ โอเคมันจะไม่เห็นทั้งหมด หนึ่งสองสาม โอ้สวย ลองโดดนิดนึงไหม
ได้ครับ
มันมันจะขึ้นไหม
ไม่รู้เหรอ
เคยเห็นแต่เขาโดดบนเก้าอี้อ่ะมันจะดูสูงเออ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเอาเอาเดี๋ยวลองต่ำๆดู แป๊บนะ โอเคลองนะ อ่าหนึ่งสองสาม แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ขอเบิ้งกัน <laughs> เฮ้ยต้องตั้งค่ากล้องใหม่ speed ต่ำไปแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ขยับขยับนึง โอเคลองนะหนึ่งสองสาม เอ้ย จังหวะยังไม่เป๊ะแต่ท่าก็เท่นะ
ได้อยู่
นิดนึง เหนื่อยเลยท่าเนี้ย
ไม่เป็นไรครับชิวไม่มองกล้องเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องเอาแบบมุดมุดไปเลย หนึ่งสองสาม เฮ้ยอันนี้ได้อยู่เนี่ย
เออเท่ดิ
เฮ้ยเท่เท่เท่ถ้าฝั่งนั้นแหละแต่พี่จะอยู่ตรงนี้เพราะว่า เหมือนทำหยอดว่าหยอดหยอดเอออารมณ์นั้นอารมณ์นั้น เออมีลูกก็ได้ แป๊บหนึ่งนะ ขอเบิ่งแบบโอเค ลองดู อย่างนี้แหละมาหนึ่งสองสาม ยังไม่ทันไม่ทันขออีกทีขออีกทีโทษโทษโทษ
หล่อจริง
เออ หนึ่งสองสาม ขอนั่งนี้อีกทีได้ไหมตรงเนี้ย แต่พี่อยากถ่ายแบบมุมกดๆลงไปอ่ะ
ได้
เออโอ้ยอย่างเท่ พร้อมนะ หนึ่ง สองสาม โคตรเท่ อีกที อ่าห้อยห้อยลงงั้นใช่ หนึ่งสองสาม อ่ะ อย่างงั้นหนึ่งสองสามขอครึ่งตัวด้วย เท่ดิ หนึ่งสองสาม อย่างงั้นหนึ่งเท่นะเท่นะ
คราวนี้รูปหนึ่งอันนี้
ที่อยู่บนใช่ไหม
ใช่
แป๊บนึงนะ ขอเล็งก่อน ขออนุญาต อุ้ย อึบ โอเคอุ้ยเท่เท่จัดเลย หนึ่งสองสาม โอเคประมาณ
ดีมากสุดยอดเท่มากเยี่ยมครับ
เฮ้ย หนึ่งสองสาม พอแล้วมั้ง ได้แหละน่าจะอยู่แล้วสเกมไหมล่ะ
ได้
มาดิ เสร็จแล้วครับผม
เย่
ตีแบตทำไมมีเหงื่อขนาดนั้นอ่ะ
พี่ที่ตีเก่งมากนะ
ใช่เหรอ
พี่ไม่ได้ตีมาสามเดือนพี่ตีแบบพี่ตีกวนได้อะพี่มากวนได้อะ
จริงเหรอไม่ไม่เคยตีไม่ไม่รู้ว่ามัน
โอ้โห
มือจริงที่ไม่เคยตีกวนตีกับเพื่อนเฉยๆไม่ไม่รู้ว่าเขาตีกันขนาดไหน
นี่ตีดีแหละตีดีเลยอะตีแบบ
หรอ
รับลงรับลูกทุกอย่างก็ก็พี่ชนะอะพี่
เฮ้ย ไม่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 
เยี่ยม
วันหลังชวนด้วยนะไปด้วยไปด้วยไปด้วยโอเค
ได้ครับ ได้เลยเดี๋ยวรอบหน้าถ่ายอื่นกัน
ได้ครับผมโอเค
ครับ
วันนี้ขอบคุณครับผม